สวัสดีครับ กลับมากับ session โม้กับพล Podcast นะครับ Topic Podcast ในวันนี้นะครับ ก็จะเกี่ยวกับการศึกษา การสอบชิงทุน แล้วก็การปรับตัวเวลาที่เราไปเรียนต่อต่างประเทศ วันนี้นะครับเราก็มีแขกรับเชิญพิเศษนะครับ คุณเตย คุณเตยนะครับก็มีประวัติการศึกษาที่ไม่ธรรมดาเลยนะครับ เพราะว่าเขาก็เป็นนักเรียนสอบชิงทุนมาก่อน แล้วก็ได้ไปอยู่ต่างประเทศคนเดียวเป็นเวลาหลายปีเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาทำความรู้จักคุณเตยนะครับว่าการสอบชิงทุนไลฟ์สไตล์นักเรียนทุน แล้วก็ไปเรียนต่อต่างประเทศคนเดียวนะครับ มันมีเรื่องราวยังไงบ้างนะครับ ประวัติของคุณเตยนะครับ ขออนุญาตแนะนำก่อนนะครับ ตอนอยู่ middle school เขาก็ไปเรียนที่ญี่ปุ่น high school ที่ N I S postgraduate ที่ Boston University แล้วก็ undergraduate นะครับเรียนที่ Penn State นะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาฟังประสบการณ์ของคุณเตยกันว่ามีความน่าสนใจยังไง เพื่อนๆครับเราตอนนี้พลก็อยู่กับคุณเตยนะครับ เป็นเพื่อนของพล ซึ่งคุณเตยนะครับก็พลคิดว่าเป็นคนที่เรียนเก่งมาก คือแบบ perception ของพลที่มีกับเตยนะครับ
โอ้
คือเขาเป็นทั้งแบบนักเรียนสอบชิงทุน แล้วก็ไปอยู่ต่างประเทศคนเดียวมาตั้งแต่ middle school เลยนะครับ ตั้งแต่ middle school อยู่ก็ไปอยู่ที่อังกฤษคนเดียวใช่ไหมที่ที่เมืองฟุกุโอกะ
ใช่ ที่ญี่ปุ่นที่ญี่ปุ่น
ญี่ปุ่น เป็นยังไงบ้างตอนนั้นมันต้องแบบปรับตัวเยอะไหมอ่ะ
มันปรับตัวเยอะมากๆจริงๆ เพราะตอนนั้นตอนที่เตยไปอ่ะเตยแค่สิบขวบใช่ป่ะคือสิบขวบมันประมาณปห้าก็เป็นเด็กแบบเด็กไทยตัวเล็กปห้าคนหนึ่ง
อืม อืม
ที่ตอนนั้นเรียนอยู่โรงเรียนไทยจะบอกว่ามันเป็นืการที่แบบเหมือนปรับตัวในปรับตัวเพราะว่าหนึ่งคือปรับตัวที่ย้ายประเทศสองคือปรับตัวเพราะว่าย้ายจากโรงเรียนไทยระบบโรงเรียนไทยอ่ะไปเรียนอินเตอร์ครั้งแรก
อ ม อืม อืมอืม
แล้วคือภาษาคือไม่ได้เลยอังกฤษก็ไม่ได้ญี่ปุ่นก็ไม่ได้เพราะฉะนั้นคือมันต้องเรียนทุกอย่างให้ได้วันนั้นไม่งั้นมันจะไม่มีเพื่อนแล้วมันจะแบบ
อืม อืม
มันไปโรงเรียนมันแบบมันมันลำบากอะ
แล้วทำไมถึงเลือกญี่ปุ่นอ่ะ
เออ ความจริงเตยไม่ได้เลือกเตยเลือกไม่ได้เพราะว่าแม่โดนย้ายไปทำงานที่ญี่ปุ่นเหมือนแบบว่าได้แบบว่า got promoted เลื่อนขั้นแล้วก็ไปทำงานที่ญี่ปุ่นใช่ไหม
อืม อ๋อ
คราวนี้ก็ต้องคุยกันกับทางบ้านว่าจะเอายังไงดีคือแม่จะไปทำงานแล้วเตยกับพี่ชายกับพ่อคืออยู่เมืองไทยหรือว่ายังไงแต่สุดท้ายก็คือหิ้วกันไปทั้งครอบครัวคือย้ายไปเลยสี่คนไปอยู่ที่ญี่ปุ่นเพราะว่างานของแม่
อืม อืม ตอนรู้สึกช็อกปะ
ช็อกเพราะว่าคือป ห้ามันเป็นวัยที่กำลังติดเพื่อนนะเข้าใจไหม
อ่า
คือมันไม่ได้ไปว่าแบบโอ๊ยอยากไปเรียนอะไรอย่างงี้แต่คือมันไปเพราะแบบอยากไปเล่นกับเพื่อนอยากให้มันถึงตอนเย็นแล้วไปเล่นบาสโดดยางกับเพื่อนแบบตามตามสไตล์โรงเรียนไทยอะเนาะ
อืม
มันก็คือชีวิตเตยมันมีอยู่แค่นั้นจริงๆแต่พอวันที่รู้ว่ามันต้องย้ายไปญี่ปุ่นอะ คือมันมันก็ช็อกรู้สึกว่าเราเราเพิ่งมีสังคมในเมืองไทยที่ที่มันกำลังแบบสนุกสนานเราเพิ่งเริ่มโตเริ่มแบบเริ่มจะเป็นสาวใช่ไหมปห้าปหกแล้วพอวันที่ย้ายไปก็ช็อก
อืมอืม อืมอืม
แล้วก็คือมันเกิดขึ้นทุกอย่างเร็วมากแล้วมันต้องรีบเรียนภาษาญี่ปุ่นเป็นแบบ
อืม
intensive course ให้มันไปญี่ปุ่นปุ๊บแล้วมันแบบสามารถปรับตัวได้ทันทีเลยก็คือโหมเรียนญี่ปุ่นกันเลยทั้งครอบครัว
อืม อืมอืม อืม
เออแล้วมันเป็นเรื่องที่แบบมันเศร้ามากก่อนจะไปรู้สึกก็แบบมันใจหายอ่ะเออ
เออ อืม I รู้สึกเข้าใจ you มากเลยเพราะว่าแบบ I ก็ไปอยู่สิงคโปร์คนเดียวตอน high school แต่อันนี้คือ you แบบเด็กกว่าเราอีก middle school อ่ะคือเราไปมันก็แบบค่อนข้างโตแล้วนิดหนึ่งประมาณแบบสิบหก
เออ เออ
สิบเจ็ดแต่ you ไปตั้งแต่แบบสิบขวบเลยอ่ะ
สิบขวบใช่
แล้วตอน undergrad อ่ะตอนที่จากไทยไปเรียนต่อที่ Penn State อ่ะ transition ตอนนั้นเป็นยังไงบ้างอะ
มันก็สบายขึ้นตรงที่ตอนนั้นเตยไปเตยสามารถพูดอังกฤษได้แล้ว แต่มันก็จะมีความลำบากในการปรับตัวในวัยที่มันเป็นวัยรุ่น
อืม
คือความลำบากในการปรับตัวเป็นเด็กก็คือแบบวันนี้ไปแล้วมันจะมีเพื่อนไหมนะ วันนี้จะได้กินข้าวกับเพื่อนสนิทเราไหมเพื่อนสนิทมาโรงเรียนหรือเปล่า
อืม
แต่พอมันเป็นการปรับตัวในช่วงวัยรุ่นอะโอเคภาษาอังกฤษมันไม่ใช่ปัญหาแล้วเพราะตอนนั้นเตยพูดภาษาอังกฤษได้แล้ว
อืม อืม
มันจะเป็นการปรับตัวเหมือนกับว่ามันจะเป็นความเหงาในช่วงวัยรุ่นที่มัน
อืม
เข้ามา
อืม
เออมันจะมันจะมีความเหมือนกับพยายามหาความเป็นตัวเอง คือว่าเอ๊ะเราเป็นยังไงเพื่อนแบบไหนดีอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันอเมริกามันมีสิ่งรุมเร้าเยอะเนาะใช่ไหมแล้วพลอยู่ต่างประเทศใครอยู่ต่างประเทศก็จะเข้าใจว่ามันมีสิ่งรุมเร้าเยอะ
อืม อืมอืม อืม
เราก็ต้องเลือกคบเพื่อนให้ดีเลือกสังคมอะไรอย่างเงี้ยอาจจะมีแฟนใช่ไหมมันเป็นช่วงแบบว่าเป็นเป็นแบบเป็นหนุ่มเป็นสาวก็จะมีแฟนอะไรอย่างงี้มันก็จะมีความเหมือนกับว่าเป็นความลำบากในเวอร์ชั่นของวัยรุ่น
อืม <laughs> เออเออ
เออ
แล้วมหาลัย Penn State มันเป็นยังไงอะเมืองมัน campus มันเป็นยังไงอะ
มันใหญ่มากเพราะว่ามหาลัยมัน Penn State มันเป็น State University ใช่ไหมเขาจะมีเหมือนมันเป็นอาณาจักรของเขาอะเพราะว่ามันอยู่ในนอกเมือง
อืม อืม อืม
เพราะเพราะฉะนั้นพื้นที่มันเจอเยอะมากแล้วมันจะเป็นอะไรที่แบบจัดกิจกรรมเยอะมากคอนเสิร์ตนี่ก็ชอบมาเล่นแล้วเด็กก็จะปาร์ตี้กันบ่อยเออปาร์ตี้กันเก่งเพราะว่าอาจจะอยู่นอกเมืองแล้วมันไม่รู้จะทำอะไรไง
อืม อืม พวก frat ใช่ไหม
มันก็แบบโอเค let's go party เออมันก็อยู่อย่างนั้นอะ
<laughs> อืมอืม
ซึ่งแบบว่าถ้าอยู่โรงเรียนเด็กๆมันก็จะไม่ได้มีประสบการณ์อะไรบ้าๆบอๆอย่างนี้ไง
ตอนนั้นอยู่ทำ activities อะไรบ้างอะ
โอ้เยอะเลยถ้าถ้าสมมติว่าเป็นเรื่องกีฬาก็เล่นเออก็มันก็จะมีชมรมเยอะใช่ไหมคือถ้าถ้าเกิดว่า you สนใจกีฬาไหนมันก็มีกีฬานั้นให้ you ตอนนั้นเตยไปเล่นเทควันโดที่มหาลัย
อืม
Penn State ก็เป็นชมรมเนี่ยแต่เขาก็ส่งคนไปแข่งนะไปแข่งกับแบบที่
อืม
เอ็ม ไอ ที Harvard อะไรอย่างเงี้ยก็เป็นแบบสังคมชมรมเทควันโดแล้วก็ถ้าเกิดเป็นกิจกรรมด้านการเรียนก็จะเหมือนกับว่าเข้าชมรม Homecoming เป็นเหมือนหนึ่งในกัปตัน Homecoming มันเป็นอะไรที่แบบมันเหมือนเป็น
อืมอืม
committee ที่มันใหญ่มากของ Penn State อะ
อืมอืม
แล้วมันก็จะแบ่งเป็นแบบด้าน distribution management ก็จะคล้ายๆกับที่เตยเรียนมาไง
อืมอืม
distribution management ขายของนู่นนี่นั่นอะไรที่มันเหมือนกับแบบ ก็คือเหมือนแบบสร้างรายได้ให้โรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยแบบนักเรียนมาทำกิจกรรมร่วมกันอะไรอย่างเงี้ยอันนั้นก็ไปทำแล้วก็มีทำงานทำแซนด์วิชในมหาลัยด้วยเก็บตังค์เก็บตังค์ไง
อืม ทำแซนด์วิช อ๋อ
ก็คือไปห่อแซนด์วิชมันเป็นโรงอาหารของโรงเรียนไงที่เราอะไปไปเหมือนเป็นเป็นนักเรียนเป็นแบบพาร์ทไทม์แบบห่อแซนด์วิชขายอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่แค่แบบหยิบแซนด์วิชมาแบบแปะๆแล้วก็ห่อใช่ปะคือมันไปถึงแบบเตรียมหั่นผักนู่นนี่นั่นเตรียมผักพอเสร็จก็ต้องเก็บผักใส่ตู้เย็นเช็ดเช็ดเช็ดถูพื้นอะไรอย่างเงี้ยคือมันแบบสี่ทุ่มมันกว่าจะปิดกว่าจะปิดเอหน้าร้านอะแล้วก็ได้เงินเดือนแบบเก้าดอลต่อชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อ๋อ อ่าอ่า อ่า อืม อืม อืมอืม อืม อืมเข้าใจ เออเออ
หารายได้ไงไปเที่ยว
ไอก็เคยทำงานร้านอาหารไทยมาก่อนนะแบบตอนนั้นได้ชั่วโมงหนึ่งแบบเจ็ดปอนด์เองมั้งคือมันแบบ illegal เราไม่ได้แบบมีวีซ่าที่มามาทำงานเนี้ยตอนนั้นอะก็แบบทำงานร้านอาหารไทยเหนื่อยมากแล้วแบบตอนนั้นจะใช้เงินทีไรต้องแบบนั่งคิดว่าเราแบบต้องทำงานกี่ชั่วโมงถึงจะแบบซื้อของชิ้นนี้ได้วะ
เออ ใช่
มันทำให้เราแบบเรียกว่าอะไรเป็นคนแบบประหยัดไปเลยอะ
ใช่ คือ you จะรู้คุณค่าเงินเมื่อ you แบบไปทำงานแล้วแบบโหนั่งนับเป็นชั่วโมงเฮ้ยวันนี้ทำงานไปสี่ชั่วโมงแล้ว
อืม
สี่คูณสิบวันนี้ได้สี่สิบดอลคือมันทุกอย่างมันจะออกมาเป็นดอลลาร์อยู่ในหัว
อืม เออแล้วตอนนั้นแบบ process ที่ยูสอบชิงทุนอะมันเป็นยังไงบ้าง
ตอนนั้นเออถ้าเริ่มเลยก็คือมันเป็นการสมัครไปสมัครออนไลน์ก่อนใช่ไหมลิงก์เนี่ยคุณแม่เป็นคนส่งมาให้เพราะว่าคุณแม่เขาก็จะเหมือนมีกลุ่มแบบแม่ๆในไลน์อะที่เขาแบบคุยกันกับเพื่อนที่เป็นแบบแม่เหมือนกันแล้วเขาก็บอกว่าเออเนี่ยเห็นว่าน้องเตยอยู่ม
อืม อืมอืม
หกพอดี
อืม
อันเนี้ยแบบว่าพี่ไปเห็นมาแบบว่าให้น้องไปลองสอบไหมอะไรอย่างนี้แล้วแม่ก็เลยบอกว่า หนูไปลองสอบดูก็ได้นะถ้าหนูสนใจอะไรอย่างนี้แต่ก็เข้าไปอ่านแล้วก็แบบเออมันก็อยู่ในวุฒิม
อืมอืม
หกพอดีเพราะว่ามันจะเป็นตรีโทใช่ไหม
อืม อืมอืม
ก็สมัครแล้วก็ไปสอบไปสอบก็คือจะเป็นการสอบทั้งวันเขาแบบสอบหลายวิชา
อืม อืม
คณิตสังคมอังกฤษไทยเขียน essay อังกฤษเขียน essay ไทยเรียงความอะไรอย่างเงี้ยรัฐบาลเนาะนี่ของเตยของทุนรัฐบาลมันมีหลายแบบแขนงมากๆแบบให้คุณได้เลือกเรียนตามความสนใจของคุณอ่ะอืม
อืม อืม แล้วทำไมถึงเลือกอเมริกาทำไมถึงเลือก Penn State มันจะมี State University กับ Private University ใช่ไหมมันแตกต่างกันยังไงอ่ะ
ใช่ ทำไมถึงเลือกอเมริกาก่อนละกัน ตอนนั้น มันมีให้เลือกทั้งหมด ห้า ประเทศ มีญี่ปุ่น มีเยอรมันเกือบจะไปญี่ปุ่นแล้ว เพราะว่าส่วนตัวเคยไปอยู่ญี่ปุ่นมาก่อนเลยคิดว่า
อืม อืมเลยคุ้นเคย
มันแอบคิดถึงบ้านเก่านะ เหมือนแบบเราแบบคิดถึงบ้านเก่าอยู่ แต่ก็คิดว่า
<laughs> เออ
เฮ้ย เราได้ไปประเทศอีกประเทศสามารถเลือกได้อะอ่ะเปลี่ยนละกัน
อืมอืม
ก็คือเป็นคนไม่กลัวการปรับตัวแล้วไงก็เลยแบบอ่ะไปญี่ปุ่นมาแล้วเอาไปอเมริกาเลยละกัน
อืมอืม
ก็เลยเลือกไปอเมริกา
อืม
เสร็จแล้วทำไมถึงเลือก Penn State เพราะว่า Penn State เป็นมหาลัยที่มันใหญ่
อืม
ตอนแรกอะเลือกเลือกอีกอันหนึ่งที่เป็น
อืม
private เหมือนกัน แต่ว่าไซส์เขาจะเล็กกว่ามาก
อืม
เพราะว่า State University เขาจะใหญ่แล้วมัน body แบบ student body มันจะ diverse มากๆ มันจะนักเรียนเยอะกว่า
อืมอืม
population ของ Penn State อะประมาณเกือบ
อืม
สองถึงสาม เท่าของ บี ยู ของ private university ที่ไปเรียนมา
อื ม
ด้วยความที่ตอนนั้นเหมือนอารมณ์เหมือนวัยรุ่นอยากแบบอยาก experience ความเป็นอเมริกันอะอยากไปเจอมหาลัยที่มันแบบโอ้โหนี่คือมหาลัยอเมริกาใช่ไหมมันเป็นแบบนี้เอง
โอ้ เออเออ เออเออ เออเออ
แล้วก็เข้าไปดูเว็บไซต์ของ private มันก็ดูแบบค่อนข้างแบบเงียบหน่อย ก็คือนักเรียนก็จะดูแบบว่าดูดูเรียบร้อยดูการเรียนอะไรอย่างเงี้ยแต่พอเราไปดูของ
เออเออ เออเออ
Penn State โหมันมีแบบ football game แล้วแบบมันจุดพลุแบบ
อืม
มันแบบว้าวมากเลยก็เลยรู้สึกว่าเตยเป็นเด็กกิจกรรมอยู่แล้วไงก็รู้สึกว่าถ้าเราเข้าไปตรงเนี้ยเราน่าจะ
อืมอืม
joy กับชีวิตมากเลยนะเพราะเตยเป็นคนที่ใช้ชีวิตแบบสุดทุกด้านใช่ไหม
เออ เออ
คือเรียนก็สุดทำงานก็สุดหารายได้เสริม
อืม
แล้วก็เที่ยวกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยก็คือสุดชอบเดินทางก็เลยคิดว่า Penn State เราเห็นภาพตัวเองอยู่ที่มหาลัยนี้มากกว่า
อืมแต่อเมริกามันต้องสอบ
อืม
เอส เอ ที กับ เอ ซี ที ใช่ปะ ยูมันยากมากเลยอะ
ได้สอบเอส เอ ที
เอส เอ ที เหรอ
ใช่
ยู เอส เอ ที เป็นอะไรที่แบบยากมาก I แบบใช้เวลาท่องนานมากอ่านนานมากแล้วคะแนนมันก็ไม่ได้แบบดีขึ้นขนาดนั้นนะ
I มีอะไรจะบอก I
I เลยไปยุโรปไง
I เชื่อว่าไม่มีใครสอบ เอส เอ ที เยอะมากเท่าที่ I เคยสอบมา
จริงเหรอที่สอบกี่รอบอะ
I สอบไปแปดรอบ you สอบถึงไหม
โห อยู่ I สอบแค่แบบรอบเดียวเองแล้ว I ก็ย้ายไปสอบเอ
เออหลายคนแบบสองสามรอบก็คือพอแล้วแต่
ซี ที
I คือแบบ I เป็นบ้าไง you I แบบว่ามันยังไม่ได้มันสุดได้อีกลองสอบอีกมันได้อีก I ก็ไปสอบอีกอะไรก็แบบเงี้ยพอครบแปดรอบก็เออพอแล้ว <laughs> พอแล้ว
จบจาก พี เอส ยู อยู่ก็ไปต่อ บี ยู ต่อใช่ไหม
ใช่
บี ยู อยู่เรียนอะไรอะ
บี ยู เรียน Supply Chain Management
อืมแล้วมหาลัยกับเมืองมันเป็นยังไงอะ I เคยไป I จำได้ว่ามันหนาวมาก
โอ้มันหนาว Penn State ก็หนาว ถ้าถ้าอยู่แบบว่าทางแบบว่า
<laughs>
North แบบว่า East ตรงนั้นนะมันหนาวอยู่แล้ว แต่ว่าบี
อื ม
ยู มันก็จะเป็นความบ้าบิ่นถ้าเทียบกับ Penn State มันจะน้อยลง เพราะว่า campus เขาจะเล็กกว่า Penn State มากๆ มันจะอยู่ติดเมืองอ่ะ มันก็จะเป็นอารมณ์ปอโทอะเนาะเพื่อนๆมันก็จะโตขึ้นมาหน่อยก็จะมีคนทำงาน สามสิบ มีลูกแล้วก็คือมาเป็นเพื่อนเราเพราะมันเป็นวัยปอโทแล้วไง
อืมอืม อืมตอนอยู่ต่างประเทศ I รู้สึกว่ามันแบบลำบากกว่าอยู่ไทยเยอะเลยเหมือนอยู่ไทยก็ไม่ต้องแบบซักเสื้อผ้าเองแต่พอไปอยู่นั่นมันต้องแบบทำอะไรคนเดียวตลอดซักเสื้อผ้าซื้อของทำอาหารเก็บห้องมันเออมันแบบเยอะกว่าอยู่เมืองไทยเยอะเลยเนาะ
อ่า จริงๆ จริงความจริงอะ I อยากแนะนำให้ทุกคนถ้ามีโอกาสอะอยากให้ไปใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศแล้วพอคุณกลับมาเหมือนคุณเปลี่ยนเป็นคนละคนเลยนะคือประสบการณ์ที่อยู่ไปได้มาจากต่างประเทศการที่มันจะต้องแบบทำอะไรด้วยคนเดียวมันไม่ใช่แบบแม่แบบหนูหลงทางแบบไม่รู้แม่มารับหนูหน่อยคือหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็อุ้ยแม่หนูแบบไม่ทันแบบว่าแม่แบบช่วยอย่างงู้นอย่างงี้หยิบส่งของซักพงซักผ้าอะไรอย่างงี้หิวข้าวทำอาหารให้หน่อยคือมันจะไม่มี
อืมอืม
ตรงนั้นยกเว้นถ้าเกิดว่าใช้เงินแก้ปัญหาอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่ว่าเออมันก็เป็นมันก็เป็นความลำบากเพราะว่าเตยก่อนไปคิดว่าตัวเอง
เออ
independent พอสมควรแล้วนะทำอะไรด้วยตัวเองตลอดพ่อแม่คือไม่ได้
อืม
spoil ขนาดนั้นแต่จะ spoil เรื่องการศึกษาแต่ถ้าเรื่องส่วนตัวเขาไม่ได้มาแบบซักพงซักผ้านั่งแบบอะไรก็คือจะปล่อยแบบเออต่างคนต่างโตแล้วอยากให้ลูกแบบใช้ชีวิตด้วยตัวเองแต่พอไปอเมริกาแล้วเรารู้สึกว่าแบบโอ้เราก็แบบเด็กน้อยคนนึงนี่นาไม่เคยต้องแบบหิ้วซักผ้าซักผ้าแล้วมันจะอยู่อีกตึกแล้ว
อืม อืมอืม อืม อืม อืม
มันหิมะตกหนัก เตยไม่ได้มีหอที่เตยอยู่คือหอไม่ใช่แพงหอมันมันไม่ได้ราคาแพงใช่ไหมเพราะฉะนั้นมันต้องเดินไปซักผ้าอีกตึกหนึ่งจะหิมะตกจะฝนตกอะไรก็คือแบกใส่ไอ้ผ้าเสื้อเค็มอะ
โหต้องเดินออกไปเหรอฝ่าหิมะไป อืม แล้วก็ต้องตั้ง timer รอแบบรอไปอบต่อใช่ไหม
ใช่ ใช่ก็คือแบบว่าใส่แบบเสื้อหนาวสบู่แล้วก็แบบหิ้วผ้าไปซักอีกตึกหนึ่งตั้ง timer ตั้งนาฬิกาแล้วก็เข้าไปนอนเล่นในหอเสร็จแล้วตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดนาฬิกาดังก็เดินผ่าฝ่าหิมะมามาหยิบเสื้อแล้วก็กลับไปในห้องอีกเออ
แล้วก็ต้องทำอาหารเอง
ทำอาหารเองเพิ่งมาทำอาหารเป็นก็ตอนไปอเมริกาเนี่ยแหละเพราะว่าอยากประหยัดตังค์เพราะว่าตอนนั้นทำรายได้หาทำงานเสริมใช่ไหมก็อยากประหยัดตังค์อะอยากให้แบบเงินที่เราเก็บมาได้มันอยู่กับเรานานที่สุดก็เลยเรียน
อืม อืมอืม
ไข่เจียว ผัดกะเพราผัดกะเพรานี่คือ basic มาก ทุกอาทิตย์เลยเตยจะทำผัดกะเพราไก่ไข่ดาว
อืมอืม อืม
ใช่
แล้วตอนกลับมาอยู่เมืองไทยอะ you รู้สึกแบบ culture shock ป่ะมันปรับตัวยากป่ะ
ตอนแรกพยายามคิดว่าจะไม่ช็อก พยายามไม่เป็นนึกถึงการเปลี่ยนแปลง แต่พออยู่ไปอยู่มา
อืม
เออช็อก เพิ่งมารู้ตัวเหมือนกันนะ อันนี้พูดจริงๆเลย เพิ่งมารู้ตัวว่าเราเพิ่งมี reverse culture shock แล้วมันค่อนข้างหนัก แต่คือแต่เป็นคนที่เหมือน
อืม
ย้ายประเทศบ่อยจนรู้สึกว่าเราควรจะชินได้แล้วแหละคือไม่อยากไปแบบ
อืมอืม
make it a big deal ไง ไม่อยากให้มันเป็นเรื่องใหญ่
อืม
แต่พอคิดไปคิดมาก็โอ้ ก็ไม่ค่อยโอเคนะบางทีแต่ว่าตอนนี้ก็โอเคขึ้น
อืมอืม
แต่ถ้าเรื่องปรับตัวเลยก็อาจจะเป็นช่วงแรก ๆ อาจจะเป็นการกลับมาอยู่กับพ่อแม่
อืม
ใช่ไหมคือตอนที่เตยอยู่อเมริกาเตยจะใช้ชีวิตสุดเหวี่ยงสนุกยังไงคือให้มันปลอดภัยนะ
อืม
แต่ก็เขาจะไม่มีพ่อแม่คือไม่มีใครมานั่งรอที่บ้านไงจะไปไหนไปเล่นกับเพื่อนไปอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเต็มที่ไงเราไม่ต้องนึกถึงว่ามันมีคนรอเราอยู่ที่บ้าน
อืม
แต่พอกลับมาไทยอย่างเงี้ยอาจจะไลฟ์สไตล์กินข้าวลืมล้างจานอย่างนี้ ถึงเวลาซักผ้าแล้วสมมติอะไรเงี้ยเขาก็จะเริ่มแบบเอ๊ะเอ๊ะอย่างงู้นอย่างงี้เมื่อวานไปนู้นไปนี่เราก็จะมีความแบบว่าอึดอัดนิดนึงมันเป็นเรื่องปกติเพราะว่าเราเคยใช้ชีวิตอยู่คนเดียว
อืม
เจ็ดปีโดยที่ไม่มีพ่อแม่ อย่างมากก็แค่คุยไลน์ถูกไหมถ้าเกิดเราไม่เล่าอะไรเขาก็จะแบบไม่มาเตือนเราอะไร
อืม อืมอืม
เพราะเขาคิดว่าเออเราก็น่าจะฉลาดในการใช้ชีวิตพอสมควร
อืม
แต่พอกลับมาอยู่มีพ่อมีแม่มีพี่มันเหมือนกับว่า เราได้ roommate เพิ่มมาสามคน แล้วก็จะจะทำอะไรก็จะต้อง
อืมอืม
soft ลงหน่อย
แล้วตอนนี้ก็คืออยู่ทำงานอยู่ที่มหาลัยใช่ไหมเป็น lecturer
ใช่ตอนนี้เป็นอาจารย์แล้วตอนนี้เป็นอาจารย์แล้ว
อ๋อเป็นอาจารย์ สอนวิชาอะไรอยู่อะ
ตอนนี้สอนวิชาเกี่ยวกับวิศวะการจัดการสาขาโลจิสติก ตรงกับที่เคยไปทำงานแล้วก็ไปเรียนมา แต่ก็อาจจะมีบางวิชาที่ไม่ตรง แต่ว่ามันก็หมุนวิชามันก็หมุนไป
ดุปะเนี่ย
เตยเป็นคนไม่ดุแต่ว่าเตยพยายามจะดุให้มากกว่านี้คิดว่าเราดุเหรอ
<laughs> น่าจะดูเหมือนดุนะ <laughs> เออดูเหมือนดุนะ
จริงเหรอไม่เห็นมีใครพูดเลยทุกคนดูว่าแบบเตยแบบไปวันๆแบบอ่องๆอะไรอย่างเงี้ยแบบเป็นอาจารย์เหรออะไรยูเป็นคนบอกคนแรกว่าไอ้น่าจะดุ
<laughs> ไม่เหรอ <laughs> ตอนทำงานเราแบบยูนึกถึงตอนเรียนอยู่ปะแบบช่วงไหนสนุกสุด
โอ้สุดๆ high school ตัดไปเฉยๆ เพราะ high school มันจะโอเคเรามีเล่นกีฬาเราเล่นกับเพื่อนเราไปเที่ยวกับเพื่อนแต่ว่ามันจะมีความเครียดความกดดันของการที่จะต้องเตรียมตัวเข้ามหาลัยเพราะฉะนั้นมันจะไม่ใช่เป็นอารมณ์ที่แบบปล่อยสุดเหวี่ยงอ่ะคุณ you ไม่สามารถปล่อยเกรดได้เข้าใจปะเพราะคุณต้องไปเรียนต่อมหาลัยเพราะฉะนั้นไอ้ให้ high school เป็นช่วงที่เครียดมากๆส่วนช่วงที่สนุกมากๆ
อืม
คือ
middle school อยากฟังประสบการณ์ตอน middle school
โอ้ middle school นี่ดราม่า middle school นี่คือดราม่า
ไอจำได้ว่าเรื่องราวเยอะมากเลยตอนอยู่ middle school ที่ฟุกุโอกะไหนแบบขอสักเรื่องสองเรื่องนี้มีอะไรแบบพีคๆบ้างเออ
peak peak ก็คือโดนเพื่อนญี่ปุ่นคนนึงเขาแกล้งเป็นเพื่อนญี่ปุ่นเขาแกล้งเขาเขาแบบนินทา I เขาใส่ใส่ไข่อะคือ
อืม
I มีเพื่อนสนิทคนเดียวในญี่ปุ่นเพราะว่า
อืม
แค่ลำพังจะมีเพื่อนน่ะลำบากมากๆ ไม่ต้องไปพูดถึงว่ามีเพื่อนเยอะไหมแค่มีเพื่อนคนเดียววันนี้คือโชคดีของเตยแล้วตอนเตยไปญี่ปุ่น เพราะว่าเตยพูดไม่ได้ อังกฤษก็ไม่ได้ พอเขาจะพูดมาญี่ปุ่น ไอเราก็ฟังไม่รู้เรื่องอีกก็คือกลายเป็นแบะแบะตอนนั้นมีเพื่อนญี่ปุ่นสนิทอยู่คนเดียวใช่ปะคนอื่นคือแทบไม่คบเลย
อืม
ก็คือถ้าวันนั้นเพื่อนไม่มาไม่มาโรงเรียนอะแปลว่าเตยต้องกินข้าวคนเดียว มันแบบพอจะไปนั่งกับกลุ่มเพื่อนคนอื่น มันก็เขาก็คุยกันแบบอังกฤษเมาส์มอยกันสนุกสนานแต่เราก็ฟังไม่รู้เรื่องอะเข้าใจมารู้สึกว่าการที่เรานั่งกินคนเดียวอะยังจะสบายสักกว่าเป็นนั่งกับเพื่อนอีกห้าคนที่เราไม่รู้ว่าเขาพูดอะไร
อืม อืม อืมอืม
มันอันนั้นเป็นความคิดแบบเด็ก ๆ เลยนะว่าแบบไม่เอาไม่เอาขอแบบขออยู่คนเดียวได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม
แล้วมาวันหนึ่งเพื่อนสนิทเตยคนนั้นนะไม่พูดกับเตยเลย ไม่พูดเลยคืองอนงอนมากๆ
อืม
เป็นประมาณหนึ่งอาทิตย์ที่เตยอ่ะต้องเอาข้าวช่วงกลางวันไปนั่งกินในห้องน้ำคืออาจจะงงว่าไปกินในห้องน้ำทำไม
โห
เพราะว่า มัน down อ่ะคือมันมันมันอายที่จะ เหมือนทุกคนเขาจับกลุ่มกันอย่างเงี้ย แล้วคิดดูถ้าสมมติว่าเตยไปนั่งแบบอย่างเงี้ยคนเดียวอ่ะก็เลยรู้สึกว่าสู้เราหายไปเลยดีกว่า
เออ
อันนี้เป็นความคิดเด็ก ๆ เลยนะ ตอนนั้นมันมันมันเด็กอะมันมันมีทั้งความกลัวความเขินความอาย อืมหลายอย่างก็เลยเอาข้าวไปกินในห้องน้ำประมาณหนึ่งอาทิตย์ที่
หนึ่งอาทิตย์เลยเหรอ
หนึ่งอาทิตย์ เพราะว่าเพื่อน
นึกว่าแค่หนึ่งวัน
อู้ไม่เพราะว่าตอนนั้นก็ไม่รู้ว่าทำไมจะไปถามเขาเขาก็ไม่บอก
โอ้หนึ่งอาทิตย์
อืม แล้วก็ไม่รู้ว่าที่มาที่ไปมันเป็นยังไง
อืมนี่เพื่อนเพื่อนสนิทเป็นผู้หญิงผู้ชายเนี่ย
ผู้หญิง ไอใฝ่เรียนอยู่ช่วงนั้นเป็นเพื่อนผู้หญิงก็เป็นลูกครึ่งญี่ปุ่นอเมริกันสวยมาก
<laughs> อืม
เป็นเหมือนอารมณ์แบบเออสวยน่ารักมาก แต่สุดท้ายก็คือ เพื่อนเหมือนมีใครไปบอกเพื่อนคนเกาหลีอะไรสักอย่างเลยไปบอกนางว่า มันมีเด็กญี่ปุ่นคนนึงอ่ะเขาใส่ร้ายไอคือมันไม่ใช่ความจริง
อืม
เขาก็เลยกระจ่าง แล้วก็ร้องไห้มาขอโทษไอ
อืม
สรุปเพื่อนญี่ปุ่นคนนั้นโดนแบนต่อ
โอ้โหแต่นิสมันเรียนยากมากเลยเนาะระบบไอ
แต่ก็คิดถึงเพื่อน ยาก
บี อ่ะ
มันเป็นระบบ ไอ บี มันยากมาก มันมันแบบต้องเก็บในห้องเรียนแล้วก็ต้องออกไปทำกิจกรรมนู่นนี่นั่น
อืม
community service ก็ต้องได้ คืออยู่ต้องครบเข้าใจไหม
อืมอืม อืมอืม
แล้วก็ต้องสอบ แล้วมันก็จะไอก็ไปเรียน ไอ บี ก็หลายตัวที่เป็น เอช แอล อะเนาะ เป็นระดับขั้นสูงขึ้นไปมันก็แบบ
อืมอืม
balance เวลายากมาก อะไรนี้ก็ไปเล่นกีฬาด้วยไง
อืมอืม
you ก็เล่นกีฬาใช่ไหม
เออมัน compulsory นิดนึง it's it's like ซี เอส อาร์ ด้วย แล้วก็แบบกิจกรรมอะไรมันต้องแบบ build profile ก่อนที่จะไปเรียนต่อต่างประเทศอะคือมันไม่ใช่แบบแค่มีเกรดดีอย่างเดียว
เออ ใช่ใช่
แต่อยู่ต้องมีเรียกว่าอะไร extra curricular activities ด้วยอะแบบกีฬา
ใช่คือ
hobbies อะไรอย่างอื่นอะ
ใช่มันมันเหมือนกับว่าอาจจะสงสัยว่าเด็กโรงเรียนอินเตอร์หลายคนเขาจะมีความรอบด้านมากกว่า
อืม
เป็นเพราะว่าเหมือน curriculum ที่เขาให้เราเรียนอ่ะมันสั่งสมมันสั่งสอนให้เด็กต้องอย่านั่งเรียนแต่ในห้องอย่างเดียว
อืม
ก็คือ academic ต้องได้แล้วอย่างอื่นคุณก็ต้องได้เหมือนกัน
อืมอืม
กีฬาคุณก็ต้องไปทำ
อืมอืม
community service ออกไปทำนู่นออกไปทำนี่ไปเปิดโลกให้ตัวเองไม่งั้นคือมันไม่จบ
อืมอืม
แค่จะมาบอกว่า math เรียนเก่งมากคณิตวิทย์ชีวะอะไรพวกนี้เรียนเก่ง
อืม
A บวกผ่าน โอ้ได้ไปมหาลัยดีๆ คือมันไม่ได้จบแค่นั้นไง มันรอบด้านมาก
อืมอืม ไอ้ว่าหลายคนอ่ะมีความกลัวเวลาที่ตอนต้องไปอยู่ต่างประเทศคนเดียวแล้วแบบกลัวไม่มีเพื่อนอ่ะ ตอนนั้น you hang out กับใครบ้างแบบ circle your circle
เตยจะพยายามไม่ขลุกอยู่แต่กับคนไทย คือคนไทยเรารู้อยู่แล้วว่าเป็นคนบ้านเรา เราพูดภาษาเดียวกันอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่า
คนไทยอยู่ทุกที่เลยเนาะ <laughs> ทุกเมืองจริง
คนไทยอยู่ทุกที่ใช่คนไทยอยู่ทุกที่ ใช่ แต่ว่าแล้วแต่ด้วยคือเตยตั้งเป้าไว้ว่า โอเค ภาษาอังกฤษเราได้อยู่แล้ว แต่ว่ามันสามารถดีได้มากกว่านี้ มันสามารถ flow มันสามารถ natural ได้มากกว่านี้ เพราะฉะนั้นเตยก็จะ โอเค เราใช้เวลา balance กับคนไทย แต่ว่าเราก็ต้องมีเพื่อนต่างชาติ diverse เพราะว่า
ๆอืม
I enjoy ที่จะเหมือนกับแบบมีเพื่อนต่างชาติแล้วมันสนุกอะคือเราได้แบบ perspective ได้มุมมองใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ย การใช้ชีวิตมันดูฟรีขึ้นอะมันเหมือนมันไม่มีขีดจำกัดเข้าใจไหมแบบ
อืมอืม
เออ มันก็เลยรู้สึกว่า enjoy แต่ว่าเตยก็ไปด้วย mindset ที่ว่า ไม่ได้คิดว่าตัวเองแบบจะต้องไปนั่งเหงาอะคือมันแล้วแต่ว่า you จะใช้ชีวิตของ you ยังไง คือ เตยมองว่าเพื่อนมันสามารถสร้างได้ทุกที่ แบบ you สามารถ
อืม
make new friends ได้ everywhere ถ้า you เป็นแบบคนดี you ส่งแต่ energy ดีๆไปใครก็อยากมาเป็นเพื่อน you ใช่ไหมไอ้ก็ถ้าคิดอะไรไม่ออกก็อะยิ้ม
อืมอืม
แค่นี้เลยง่ายๆยิ้ม ไม่รู้ว่าจะพูดอะไรก็แบบเออยิ้มให้มันดูแบบว่าเออคนนี้
อืม
friendly คนนี้ไม่น่าดูแบบ harmful แล้วแบบมาแล้วเจอหน้าแบบเนี่ยมันก็ไม่มีใครอยากมาคุยด้วยไม่มีใครอยากมาสร้างเพื่อนด้วยใช่ไหมก็จะไปใน
อืม อืมอืม
mindset นั้นตลอดเวลาที่ย้ายโรงเรียนย้ายประเทศคือ เราต้องทำตัวให้ก็คือให้ friendly ไว้เรายิ้มเอาไว้
อืม โอเคแล้วถ้าเกิดว่ามีแบบนักเรียนคนไหนที่กำลังดูคลิปนี้อยู่เขาแบบอยากที่จะสอบชิงทุนอยากไปเรียนต่อต่างประเทศไม่ว่าจะแบบยุโรปอเมริกาหรือที่อื่นนะครับ you มีแบบคำแนะนำให้เขายังไงบ้าง
ถ้าเป็นตัวทุนอันนี้เตยก็มีคน request เข้ามาเยอะมากว่าอยากให้แนะนำทุนว่ามันมีทุนไหนน่าสนใจมากมันมีหลายทุนมากเตยกำลังรวบรวมข้อมูลทุนเปล่า เอาเตยทุนไม่เปล่าเตยกำลังรวบรวมข้อมูลของทุนอื่นๆที่อาจจะเป็นประโยชน์ต่อนักเรียนได้ แต่ว่าสำคัญเลยก็คืออย่าปิดโอกาสตัวเอง คุณอาจจะคิดว่าไปสอบมันไม่ได้อุ้ยเด็กในเมืองไทยเก่งเราเด็กต่างจังหวัดอุ้ยมีเด็กเตรียมอุดมเด็กจาก
อืมอืม
กรุงเทพโรงเรียนใหญ่ๆอย่างเงี้ยไม่ไปสอบดีกว่าไปทำไมไปก็ไม่ได้ไปทำไม
อืมอืม
ไม่อยากให้คิดอย่างนั้น
อืม
เพราะว่าแม้กระทั่งเตยในวันที่เตยคิดว่าเตยอาจจะไม่เตยอาจจะสอบไม่ได้อะ เตยก็ไม่ได้ปิดกั้นตัวเองนะก็คือเอาตัวเองไปสอบอยู่ดี
อืม
แต่ก็คิดว่า
อืม
เออ ก็คงไม่ได้หรอวะ ก็เดินออกมาหน้าแบบเออมันยากว่ะคงไม่ได้ สุดท้ายมันก็ได้ เราอาจจะบอกตัวเองว่าเราไม่ได้ แต่ว่าเราอย่าไปปิดโอกาสตัวเอง ไปสอบดูก่อน มันอาจจะได้ก็ได้ไม่มีใครรู้แล้วชีวิต you อาจจะเปลี่ยนไปเลยก็ได้แค่คุณแบบเดินไปหาข้อมูล เดินไปสอบ
อืม
เดินไปถามคำถามเขาอะไรอย่างเงี้ย เอออยากให้ทุกคนลอง
อืมแล้ว นอกเหนือจากการสอบคะแนนนะครับคือสำหรับเราเราว่าโปรไฟล์อย่างอื่นก็สำคัญเหมือนกันนะการแบบทำกิจกรรมอะไรคือมันอยู่บนเรซูเม่ของ you อะเรายิ่งถ้าเป็นพวกแบบ top university อะคือเขาไม่ได้แบบมองแค่เกรดอย่างเดียวมันอาจจะมี minimum grade ที่อาจจะต้องทำได้ สามจุดเจ็ด แล้วก็แบบที่เหลือเป็น
ใช่
extracurricular activity เพราะว่าพวก applicants ในแบบมหาลัย top top อะมันก็แบบ top grade กันหมดอะมันต้องมีอะไรที่แบบทำให้อยู่แตกต่างด้วยอะใช่ไหม
ใช่ใช่อ่าสมมติยกตัวอย่างของเตย ถ้าเรื่อง academic บอกตรงๆว่าเตยไม่สู้โรงเรียนไทย โรงเรียนไทยเขาเข้มกว่าเราเยอะมากพลรู้ใช่ไหม
โอ้เลขเขาแบบเป๊ะมากเด็กนักเรียนไทย
โรงเรียนไทยเขาเข้มเสาร์อาทิตย์เขาเข้าติวเตอร์เสาร์อาทิตย์เตยนั่งเล่นนอนเล่นที่บ้านอ่านหนังสือเล่นออกไปเล่นออกไปเที่ยวกับพ่อแม่อะไรอย่างเงี้ยแต่คือเด็กไทยเขาเข้าโรงเรียนกวดวิชา
อืมอืม
เพราะฉะนั้นด้าน academic เตยรู้เลยว่าเตยคงสู้เด็กไทยไม่ได้ แต่ว่าในการที่จะไปเรียนต่างประเทศอะหรืออาจจะชิงทุนไปต่างประเทศอะสมมติว่าคนสัมภาษณ์เราอะเขาว่าจะดูเราในหลาย ๆ มุมนะ ใช่ว่าแค่คุณเก่ง ใน paper เก่งวิชาคณิตฟิสิกส์อะไรเงี้ยใช่ว่าคุณจะสามารถอยู่ต่างประเทศได้ ที่เตยคิดว่าเตยโดนเลือก อาจจะเป็นเพราะว่า mindset ของเตยที่เขาคิดว่าส่งเด็กคนนี้ไปอ่ะมันน่าจะไปใช้ชีวิตอยู่ในต่างประเทศได้ เพราะมันดูเป็นเด็กที่เปิดโอกาสให้ตัวเอง
อืม
บางคนเรียนเก่งแต่ไปอยู่ต่างประเทศแล้วอะ ไม่รอด เพราะว่ามันปรับตัวลำบาก มันไม่ใช่แค่ว่าคุณเดินเข้าไปเรียนอย่างเดียว เพราะฉะนั้นเวลาที่สมมติว่าคุณไปสอบทุนหรืออะไรเงี้ย
อืม
คนสัมภาษณ์เขาอาจจะอยากมองเราในหลาย ๆ มุมว่าโอเค เด็กคนเนี้ย ด้านวิชาการผ่านแล้วอะแล้วในด้านการใช้ชีวิตอยู่อะมันจะรอดไหม ถ้าเขาเหมือนกับว่าไม่เคยทำอะไรเลย
อืม
กีฬาอาจจะไม่เคยเล่นกิจกรรมไม่เคยทำวันๆทำแต่วิชาการอย่างเงี้ยเขาก็อาจจะมองได้ว่า เอ๊ะ ถ้าเราส่งไปแล้วเขาเจอความเครียดความกดดัน ด้านภาษาภาษาอะไรเงี้ยเขาจะเอาชีวิตตัวเองตรงนั้นรอดไหม
อืม
มันก็คิดได้หลายแง่เหมือนกัน เพราะว่าคนสัมภาษณ์แต่ก็ไปถามเขาที่หลังว่าแบบพี่ทำไมพี่เลือกหนูเหรอเขาก็บอกว่า เพราะพี่คิดว่าน้องเป็นคนที่ดูเป็นผู้ใหญ่แล้วน่าจะเอาชีวิตตัวเองรอดเหมือนส่งไปแล้วแบบ น่าจะเรียนรอดเออ
ไม่ได้ส่งไปตาย
ไม่ได้ส่งไปแบบแล้วแบบทำเด็กคนนึงไป depress ที่อเมริกาเข้าใจไหมคือส่งไปแล้วคิดว่าจิตเราน่าจะเข้มแข็งพอที่จะทำมันทุกอย่างให้ตัวเองสามารถ
เออ
survive ได้ในต่างประเทศ ก็เลย อ๋อ สรุปมันไม่ได้เกี่ยวกับวิชาการเลยใช่ไหมครับพี่
เออ
อะยังไงก็ลองลองขอให้เปิดโอกาสตัวเองการที่คุณได้ไปต่างประเทศมันอาจจะเปลี่ยนชีวิตคุณไปเลยก็ได้
ครับก็ใน session นี้นะครับโมกับพลนะครับก็ sponsored by the โอ จี Plant Based Protein นะครับตอนนี้ The โอ จี Plant Based Protein นะครับก็กำลังจัดโปรโมชั่นสุดพิเศษให้กับเพื่อนๆทุกคนนะครับปกติเราขายอยู่ที่ หนึ่ง กล่องกล่องละ ห้าร้อยเก้าสิบ บาท แต่พิเศษสำหรับเพื่อนๆทุกคนนะครับที่ทักเรามาทาง ไลน์ นะครับเราจัดโปรโมชั่นซื้อ สอง แถม หนึ่ง ในราคา หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาท พิเศษไปกว่านี้อีกครับถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับสั่ง สาม กล่องทีเดียวนะครับเราจะลดให้เหลือเพียง เก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับก็ฝากไว้ประมาณเท่านี้นะครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์แชร์ subscribe แล้วเดี๋ยวเรามานั่งโม้กันอีกครับ